สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดี เบิ่ง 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 นี่ เห็นขุมทรัพย์แล้วค่ะ เห็นขุมทรัพย์แล้วเพื่อนๆ เอ้ย มา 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 จะมากิน ตำปลาหมึก ตำถั่ว ตำซั่วใส่หนวดปลาหมึกค่ะ กินในป่าเลยนะคะเด้อ ตัวนี้กับปลาหมึก ตัวนี้ปลาหมึกแห้งค่ะเพื่อนๆ เอ้ย มอง นี่เห็นขุมทรัพย์มาถ่ายวิดีโอ มันมาเห็นกระเทียมป่าอยู่สวนหม่องเจ้าของอยู่นี่ค่ะเพื่อนๆ นะ เออ ดันน่ะ ลำเลิก มาเพื่อนๆ ค่ะ กินในสดจากสวนเลยเนาะค่ะเนาะ แซ่บ หนวดปลาหมึกค่ะ มา เป็นดอกแล้วค่ะ บ่ฮู้ว่ามันเกิดอยู่ข้างล่างนี่ เต็มอยู่ เดี๋ยวสดไปเอา เดี๋ยวขออนุญาตไปเอานี่มาล้างก่อนค่ะเพื่อนๆ ครับ แล้วน้ำ เก็บมือหัวแตกเหมือนกันนี่พี่น้องเอ้ย ไปเอาน้ำ นี่ เอาน้ำมาล้าง มาล้างกระเทียม กระเทียมป่าค่ะ มาใส่ ลำสเลส เอาไปใส่ละ ต้องเอา ล้างเสร็จแล้วก็กินสดๆ เลยค่ะ โอ๊ย มันตั้งยากตั้งซ่าค่ะเลยเนาะ กินลำบากลำบน มาค่ะเพื่อนๆ กล้วยกิน ตำบักถั่วค่ะเพื่อนๆ ตำบักถั่ว มาเด้อ เข้าไปไง มันค่อย หามุมมาก่อน นั่งกินอยู่ นั่งกินง่ายๆ อยู่ในบ้านมันก็บ่แซ่บเนาะค่ะเพื่อนๆ เอ้ย <laughs> เอาเร็วแล้วแม่ กระดาษทิชชู่พกมานำนี่ นี่ ลำสเลิก ความ เก็บในต้น ก็กูเป็นมาเบิดแล้วคนงัวคนสัวคนเถือกทิมเถือกปะ <laughs> มาบัดนี้ เราหลายใหญ่ห่าง นี่
มาเลย แต่มันจะง่ายเงือบ แบบ นี่ต้นมัน เนาะเดี๋ยวบัฒนัด นึกมนุษย์คักขนาดเด้มองกินง่ายๆก็บ่ไปนั่งกิน มันก็ต้องได้ฟิวเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะนี่ปลาหมึกปลาหมึกไข่ ต้องล้างก่อนค่ะ แต่มันก็สายอยู่ในสวนเลยไม่ได้ปลา แต่ว่าก็ต้องล้างฝุ่นหน่อยยัง มาช่วงนี้มีแต่โหลดแต่ไผ่เนาะค่ะเนาะ เป็นบ้านของนางหัวเราะ บ่แม่นลิงโอ้ยปวดแอว ก็กูเป็นมาเบิดแล้วคนงัวคนสัวคนถือ ปลาหมึก มาปลาหมึกบ่ เราอ่อนๆมันได้ป่ะ ได้ฟิลขนาด เก็บกระเทียมปาก รสชาติคือจังดอกกระเทียมบ้านเฮาพี่น้องค่ะ มา น้องยังพักปวดบ้าง คุณแม่ มากล้ากิน มื้ออื่นเดี๋ยวนี้ยังจะกี่บ่ฟื้นกันแจ้งไม่แล้วค่ะเด้อ <laughs> ลูกเขากัน เขากันฮอนที่ ไอ้3 ทุ่มครึ่งของคน3 ทุ่มครึ่งประเทศนอร์เวย์ค่ะเมืองไทยเฮาก็จะประมาณในตี 3 ครึ่งแล้วเนาะ อีกจักค่ำค่ะ จมูกหน่อยแปลกๆที่จะพาไปชมเลย ด้านหน้าพรุมมาค่ะ ต้นพุ่น นั่นคือโฆษณาพรุมมาค่ะเพื่อนๆค่ะ กินยากินนั้นก็จะเป็นขึ้นลิงมากับเพื่อนๆค่ะ ไปประมาณค่ะ โอ้กำลังเป็นดอกเลยค่ะ กินลูกหน่อย ไม่รับปอไม่รับปอแท่งอีจิซะละพี่น้องเอ้ยไม่รับปอแท่งด่าซะละไปครับเพื่อนๆครับ ไปลงมาถ่ายรูปเอง มาถ่ายอันนี้วิดีโอเบิ่งบรรยากาศมาปอกขุมทรัพย์เอง กระเทียมปลา มียำหนึ่ง อืม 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 โมหน้ากระแตว่ามา เพื่อนบ้านก็ใช่ว่าไอ้ มันเป็นง่วงเลยง่วงยังง่วงง่วงหันว่า ว่าไงเด้อกันนะความสุขของเรา ที่ถูกมันเหนื่อยอยู่ค่ะ นาบู นาบูค่ะ นี่จะทำให้สุขไปแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะไปแล้วไปแล้ว มาม่วนๆค่ะเพื่อนๆมาทักทายเพื่อนๆกันแค่นี้เนาะค่ะนะขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขเด้อนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากดไลค์เข้ามากด Subscribe ให้หญิงกิกกี้เข้ามากดติดตามให้กิงกี้ด้วยค่ะ ขอให้เพื่อนทุกคนจงมีแต่ความสุขสมหวังขอให้รักษาสุขภาพปลอดภัยจากโควิดด้วยค่ะเด้อก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอุนสกอลละหะเอียนฟีนควันกระจุ๊บ